สวัสดีครับ FC อุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ แล้วก็ FC ดิเรก Channel ด้วยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เป็นกำลังใจช่วยติดตาม ข่าวข่าวของอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ วันนี้ก็มีข่าวมาเล่ากันต่อนะครับ ป้านางนะ ได้ออกมาให้ มาบอกกับ หลายๆคนนะ ที่ว่ามีคนเขียนจดหมาย ไปหาแม่หน่อย นะ ว่าเป็น FC อุ๋งอิ๋งตัวจริงนะ เขียนไปว่าตัวเองเดือดร้อนอย่างงู้นอย่างนี้นะ จะขอเงิน นะ จะขอเงิน แต่เราก็ว่ามันไม่เหมาะสมนะ FC ทุกท่าน คิดว่าไงครับ ผมก็ว่ามันไม่เหมาะสม เพราะว่าที่อุ๋งอิ๋งไปทำบุญทำทานหรือว่าไปให้ประมูลตุ๊กตาไปให้หน่วยงาน ต่างๆนะครับ นั่นก็ส่วนรวมนะ ถ้ามาให้เจาะจงคนนู้นเขียนจดหมายคนนี้ขี่รถไปขอเงินขอทอง มันก็ไม่ถูกหลักนะมันก็ไม่ถูกหลัก เราเป็น FC เราชื่นชมเราส่งเสริม ไม่ใช่ไปทำให้เขาไม่สบายใจหรือให้เขาเดือดร้อนนะ แต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่าตัวเงินเท่าไหร่นะ เขาเขียนไปขอเงินว่าตัวเองเดือดร้อนอย่างงู้นงี้นะ ถ้าคนนู้นคนนี้เขียนไปไปหาไปอะไรมันก็เป็นอะไรที่ว่า ไม่เหมาะสมนะ ไม่เหมาะสมแน่ๆ นะเห็นแล้วก็ FC ก็ช่วยกัน save อยู่เนี่ยนะFC นะรู้ว่ามีคนเขียนจดหมายมานี่ก็โอ้ เราให้กำลังใจ อุ๋งอิ๋งแม่หน่อยพ่อเอกกันตึมเลยนะ ถ้าเราคิดว่าคนนู้นคนนี้เขียนได้ขอได้อะไรได้ เดี๋ยวมันก็มีมาต่อๆกันนะ เดี๋ยวก็มีมาต่อๆกันอย่างอุ๋งอิ๋งไปทำบุญ ให้โรงเรียนให้อะไรให้เด็กนะ นั่นเขาไปทำบุญเขา ส่วนรวม นะไปให้องค์กรต่างๆนะ นั่นเขาทำบุญ ไม่ใช่ว่าไปให้เจาะจงคน ประชาชนทั่วๆไปทุกคนทุกคนมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่ แล้วก็ จริงๆแล้วเราก็ต้องเห็นใจนะอุ๋งอิ๋ง นะตัวแค่นี้เขาทำงานหามรุ่งหามค่ำ นะ ไหนจะค่ารถค่าบ้าน นะ บ้านก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีรั้วเลอก็ยังไม่ เสร็จนะ เราก็ต้องเห็นใจนะ เขาได้มาเขาก็แลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานของเขานะเวลาพักผ่อนยังจะไม่ค่อยมีเลย คุณนึกหรือว่า เขาได้เยอะเท่านู้นเท่านี้แล้วเขาจ่ายไปล่ะเราต้องดูตอนเขาจ่ายมั่งนะ เขาก็จ่ายเท่านู้นเท่านี้เหมือนกันนะ บ้านช่องห้องหอรถลา นะ เขาก็ต้องจ่ายเรื่อยนะ ไม่ใช่ว่าได้มาเท่านู้นเท่านี้ก็เหลือเท่านู้นเท่านี้นะ มันไม่ใช่อย่างนั้น ได้มามันก็จ่ายไป นะ เราก็ต้องเห็นใจเขาด้วยเห็นใจเด็กๆด้วย ว่าเด็กเขายังมีมุมานะนะ ขนฝายหาเงินหาทอง เขาเหน็ดเหนื่อยนะไม่ใช่ว่าไม่เหนื่อยนะหาเงินนะโอ้โหเป็นนักร้องนี่ นะ ร้องต้อง3 ทุ่มยัน5 โมง6 โมงตี 5 6 โมงนะต่างจังหวัดอะ แล้ว เดินทางอีกเป็นร้อยๆโลไปเล่น200-300 โล400-500 โลก็ไป อาศัยนอนบนรถมั่งอะไรมั่ง แล้วมันจะไปหลับสบายอะไรกี่มันน้อยใช่ไหม มันจะไปหลับสบายกี่มันน้อย บางทีกลางวันก็ไม่ได้นอนต้องไปถ่ายรายการนู้นรายการนี้นะ มันเป็นอะไรที่ว่าการหาเงินมันหายากคุณก็รู้ คุณยังหาเงินยากเลยแล้วไปขอเขา นะ เราก็ว่าเป็นอะไรที่ว่า ไม่สมควรนะ ไม่สมควร นะ เราก็ต้องไปฝนฝ่ายก่อนสินะ เราดูเด็กเห็นไหม เด็กยังฝนฝายหาเงินหาทองตอนไม่มีบ้านก็อยากมีบ้านอยากจะมีงานทำหาเงินช่วยพ่อแม่นั่นเด็กเขายังคิดแค่นั้นแต่ไอเราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อะ มันง่ายไปไหมนะ <laughs> มันง่ายไปไหม เราก็ว่า แล้ว นี่ไม่ได้ว่านะแต่เขาก็ ไม่รู้ว่าเดือดร้อนจริงไม่จริงอะไรก็เพียงแต่เป็นจดหมายนะ จดหมายเขียนมาก็เห็นป้านางบอกว่าที่ยังที่อยู่อะไรก็ให้มาเรียบร้อยเสร็จสรรพเรียบร้อยนะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาเดือดร้อนจริงหรือไม่จริงนะ ถึงเดือดร้อนจริงอ่ะมันก็ไม่สมควรนะ ที่ว่าจะไปขอเงินขอทองเขานะ มีมาเรื่อยก็เห็นพระนางบอกก็มีมาเรื่อยนะ ไปขอหยิบขอยืมนะ ขอหยิบขอยืมแม่หน่อย นะ แล้วก็บอกเป็น FC นะ เป็น FC จริงเราต้องเห็นใจสินะว่าเด็กมันเหนื่อย ส่งเสริม ส่งเสริม เราไม่ได้ให้อะไรเราก็ไม่เป็นไรเพียงแต่เราเป็น FC เราก็ติดตามหาความสุข นะหาความสุขของเรานะการที่เราได้ดูอุ๋งอิงนี่มันมีความสุขอุ๋งอิงมีทุกมุมนะ มุมสนุกสนานก็มีมุมง่วงมุมนอนมุมอะไรสมัยก่อนนอนใต้ท้องรถเห็นไหมโอ้โห เห็นแล้วก็เป็นยังไง นะ คุณติดตามเปล่าที่ว่ามานั่นนะ ดูที่เด็กเขานอนใต้ท้องเพลียง่วง นะ ง่วงแล้วก็เพลีย มันก็ต้องเห็นใจกันบ้างของพันนี้นะ คนทำมาหากินอึกอักเราก็จะไปขอไปขอไปขอมันก็ไม่ถูกหลัก ตอนนี้ก็ได้ข่าวว่า FC ทั้งหลายก็ช่วยกัน save นะ ช่วยเตือนแม่หน่อยอุ๋งอิงพ่อเอกนะ เป็นอะไรที่ว่า มัน ก็ไม่รู้นะ เขาอาจจะเดือดร้อนหรือไม่เดือดร้อนจริงไม่จริงเราเพียงแต่เราคิดว่ามันไม่สมควรนะเราไม่สมควร เราก็ต้องฝนฝายหาเอาก่อนนะ ดู นะ และเราเพียงแค่เป็น FC นะ เราเพียงเป็น FC แล้วไม่ได้คุกคีวงในอะไรเขาเราไม่ได้ มีผลประโยชน์อะไรกับเขาแล้วเขาจะมาช่วยอะไรเราบางคนก็ เข้าไปเกาะไปกินก็มีเป็น FC ไปเกาะไปกินไป แทะไปอะไรเขาก็มีนะ ตอนนี้บางคนก็ ฟ้องร้องกันก็มีนะ พวก FC ที่ถูกฟ้องร้องกันก็มี นะ เราก็ เดี๋ยวก็เห็นหน้าเห็นตากันนะ นะ เราเป็น FC ตัวจริงเราเป็นอยู่ข้างหลังเราสนับสนุนนะ เราเป็นพลังเงียบ นะ เราเป็นเกาะกำบังเห็นสิ่งไหนดีไม่ดีเราก็ช่วยตักช่วยเตือนนะ เราเพียงเป็นคันรั้วรอบนอกนะ เราก็เพียงดู ดูว่าคนโน้นคนนี้ เขามาแนวไหนอะไรหรือว่าการคอมเมนต์ที่จะทำให้เด็กมัน เสียน้ำใจนะเสียความรู้สึกเราก็พยายามดูกันนะ พยายามดูกัน เราก็คอมเมนต์กันดีๆมันก็ไม่เป็นไรนะ หรือว่าส่งสติกเกอร์เป็นกำลังใจอะไรก็มาแค่นี้ก็สุขแล้วนะ นะ การที่เราจะไป เหมือน โอ้ไม่พูดดีกว่า <laughs> นะมันไม่เหมาะไม่สมนะมันไม่เหมาะไม่สม ไม่สมควรไม่สมควร เรื่องแบบนี้ไม่สมควร ถ้าคุณทำได้เดี๋ยวคนอื่นเขาก็ทำคนนู้นก็ทำตามขึ้นมาละตาย นะ เวลาไม่ได้เดี๋ยวก็มาว่ามาอะไรเขาอีกนะ ไอ้ได้ก็ดีไปไอ้ไม่ได้ก็มาว่าเขาอีกนะ ประเภทนี้ก็มีนะ เราก็ต้องดูกันช่วยกัน save นะ FC ทุกท่านนะครับ สมควรไม่สมควรท่านก็ ช่วยกันดูและการที่ว่าเขียนจดหมายไปถึงก็ไปขอ นู่นขอนี่เขานะ เราก็ว่ามันไม่สมควร นะ เราส่งเสริมเราเป็น FC เราต้องส่งเสริมช่วยดูแลนะช่วยดูแล นะเป็นหูเป็นตานะ คนนู้นก็จะมาดีไม่ดี นะใครคอมเมนต์สิ่งที่ไม่ดี ไปสะเทือนจิตใจน้องๆเราก็ช่วยกันดู นะแบบนี้สิชื่นใจนะ แต่จะไปทำให้เขาเดือดร้อนอย่างนี้มันก็ไม่ <laughs> นะ พูดยาก คนเรา ร้อยพ่อพันแม่ความคิดความอ่าน มันก็ไม่เหมือนกัน บางคนก็คิดว่าข้าคิดถูกนะ <coughs> แต่มันไม่ถูกนะ วันนี้ก็ฝากไว้ครับเรื่องที่ว่ามีจดหมายไปหาแม่หน่อย เรื่องขอยืมเงิน นะ ก็เราก็ว่ามันไม่สมควร ก็วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ